นกมันเป็นสัตว์ที่ว่าบินได้แต่ไก่มันก็บินได้แต่ว่ามันบินไม่เหมือนนกอะค่ะ
ไก่ฟ้ามันจะเปรียวค่ะ ไก่บ้านมันจะดูเชื่องเชื่อง
แตกต่างกันตรงสีแล้วก็เสียง
เอมี่ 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 ตื่นได้แล้ว โอ้โห
โอ้ยอาจารย์ทำไมมาปลุกหนูแต่เช้าเลยอะคะเนี่ย
เป็นไง เร็วเร็วเร็ว เราต้องเราต้องตื่นก่อนไก่เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันถ้ามาที่นี่ไม่เห็นนี่รับรอง มาไม่ถึงสแกลาดเร็วเร็วเร็วไปเปลี่ยนตัว
ไปดูอะไรอะคะอาจารย์
เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไปดูแล้วเห็นเองแหละเฮ้ย
สุดยอดขนาดต้องไปดูตอนตีสี่เลยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว ใช่ใช่ต้องคนขยันเร็วเร็วเร็วมีโอกาสทีเดียว
งั้นหนูขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะอาจารย์
อ่าเร็วๆนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคครับไป
น้องๆ คะ การที่เรามาเดินป่าแบบนี้นะคะ ความสนุกสนานและความตื่นเต้นค่ะ มันอยู่กับการที่เราจะทำตัวเป็นนักถ้ำมองค่ะน้องๆ ถ้ำมองสัตว์สิ่งมีชีวิตในป่าค่ะ แต่ว่าจะถ้ำมองยังไงและถ้ำมองอะไร เดี๋ยวเราตามไปซ่าหาความรู้กับพี่มี่ได้เลยค่ะ ว่าแต่อาจารย์คะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าสแกล่าใช่ไหมคะเราจะมาดูอะไรกันคะอาจารย์ต้นไม้หรือเปล่า
ครับ ก็มาดูนกฮะดูนกตอนเช้า
อ๋อ ดูนกมีนกอะไร
ดูนกตอนเช้า
ที่เด่นๆบ้างคะอาจารย์
ที่เด่นที่สุดของที่นี่คือไก่ฟ้าพญาลอครับ
ค่ะ น้องๆ คะได้ยินอย่างที่พี่มี่ได้ยินไหมคะ อาจารย์บอกว่าจะพาเราไปดูไก่ฟ้าพญาลอ แต่อาจารย์ยังพูดตอนแรกว่าเราจะพาเราไปดูนก อาจารย์คะ นกกับไก่อาจารย์สับสนไหมคะอาจารย์
<laughs> นกกับไก่กลุ่มนกในกลุ่มใหญ่ที่สุดแล้วก็กลุ่มนกประกอบด้วยไก่ฟ้ามีประกอบด้วยนกต่างๆอะไรต่างๆแต่ไก่ฟ้าเนี่ยจะชอบอยู่บนพื้นมากกว่า
ค่ะ อืม
เลยเรียกกลุ่มไก่แต่กลางคืนไปนอนข้างบนต้นยอดไม้
อู้กลางคืนนอนข้างบนยอดไม้อย่างนี้เราสามารถเห็นมันกลางคืนนอนอยู่ข้างบนไหมคะอาจารย์
ครับ ได้ได้ต้องเอาไฟฉายไปส่องแต่วันนี้เราไปดูไก่เดินตามตอนเช้าแล้วเราดูไก่ตามพื้นดินเพราะบินลงมาจากฟ้าแล้วเลยถึงเรียกว่าไก่ฟ้า
น่าสนใจ อืมน้องๆ คะได้ยินแบบนี้แล้วก็อยากจะเห็นไก่ฟ้าพญาลอแล้วใช่ไหมคะ อาจารย์น้องๆเขาอยากเห็นแล้วค่ะ อย่างนี้อาจารย์จะพาพวกเราไปดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูต้องซุ่มๆหน่อยอย่าเสียงดังค่อยๆ
น้องๆ คะ อาจารย์บอกว่าถ้าเราจะมาดูนกหรือว่าไก่ฟ้าพญาลอที่นี่ค่ะ เราจะต้องมีเครื่องส่องทางไกลแบบนี้ อย่างที่อาจารย์ส่องอยู่ เดี๋ยวพี่มี่ลองส่องบ้างละกัน
เดี๋ยวผมกำลังหานกให้ดูอยู่
โอ้
ใจเย็นๆ
น้องๆ มองไม่เห็นอะไรเลย อาจารย์คะ ทำไมของหนูมันพังหรือเปล่าคะอาจารย์มันมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะอาจารย์
กล้องมีทุกตัวใช้ไม่เป็นเดี๋ยวจะสอนให้
อ้าว มีวิธีการใช้ด้วย
นี่ลูกตาคนมันกว้างยาวไม่เท่ากันเห็นไหมอ่าได้ตาแคบหรือตากว้างก็ไอขยับตัวนี้
อ๋อ ตาเหล่ค่ะอาจารย์
นะฮะนี่มันมีกล้องมันมีเลนส์สองอันนี่เรียกว่ากล้องส่องทางไกลมีโฟกัสตัวนี้โฟกัสแปลว่าปรับความชัด
อ๋อ ค่ะ นี่โฟกัส
ตัวกลางตัวกลางนี่
ให้น้องๆเห็นนี่นะคะโฟกัส
นะฮะ นะฮะแล้วก็มีเลนส์ใกล้ตาด้านขวานี่ปรับได้อีก
อืม
เพราะตาซ้ายตาขวาสั้นยาวไม่เท่ากันมองด้วยตาซ้าย
คือปิดตาขวาอย่างงี้
ปิดหลบตาขวาแล้วดูตาซ้ายแล้วก็ปรับ main focus ตรงกลางอ่าให้ชัดอยู่ลองส่องไว้จุดใดจุดหนึ่งกัน
ก็คือปรับตรงกลางตรงนี้ ให้ชัด
ให้เห็นชัดปรับให้ชัดฮะ
ค่ะ อ๋อ
พอชัดเสร็จแล้วก็หลับตาซ้ายดูด้วยตาขวา
ค่ะ
แล้วเอามือขวามาที่เลนส์ใกล้ตา
มือขวามาที่เลนส์ใกล้ตา อ๋อ นี่มือขวา
ติดกับตานะตาอ่าเลยแล้วก็ปรับ
ค่ะ
ตาขวาให้ชัด แล้วภาพสองภาพจะเป็นภาพเดียวกันก็เป็นชัด
อ๋อ อ๋อ
ไม่ดู
น้องๆ คะ อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อเราปรับแล้วเนี่ย มันชัดมากๆเลยค่ะน้องๆ ว่าแต่พี่มี่เห็นไก่มันอีกตัวนึงแล้วค่ะน้อง
นี่ไม่ต้องเข้าไปใกล้ไม่ต้องเข้าไปใกล้
ๆอ๋อ
เราดูจากนี่นะฮะดูด้วยกล้องได้เลยครับสองกล้อง
ห้ามอยู่ใกล้ ค่ะ เราใช้กล้องนี้ค่ะน้อง
นะครับ
ๆ โอ้ชัดมากเลย
เห็นนะฮะกำลังกินกินแมลงอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งโฟกัสตรงข้างหน้า
เห็นแล้วค่ะ ค่ะ
จะดึงมาให้ใกล้ต้องเลนส์ใกล้ตาซูม
น้องๆน้องๆ คะ คือตอนนี้พี่มี่เห็นไก่ มันกำลังจิกหาอาหารกินอะไรอยู่กับที่พื้นดินก็ไม่รู้อะค่ะ
ที่พื้นดินน่าจะเป็นแมลงเป็นปลวกเป็นมดเป็นอะไร
อืม อาจารย์บอกว่าน่าจะเป็นปลวกหรือมด เฮ้ย แสดงว่าไก่มันก็กินทุกอย่างเลยสิคะอาจารย์
ครับกินมีกินโปรตีนกินผักกินอะไรเหมือนเด็กก็ต้องกินอาหารให้ครบทุกหมู่มีผักมีอะไรต่างๆด้วย
ปลวกมด อืม ไม่น่าทำไมขนมันสวยขนาดนั้นนะคะอาจารย์
นะสวยสวย
แล้ว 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 แล้วมาถ้ามันสมมติมันถ่ายมา อุจจาระมันก็คือเอาไปทำประโยชน์ได้ปกติแล้วคือเราเก็บเอาตัวอย่างไปเราจะ
ก็มีหลากหลายได้ได้เป็นปุ๋ยธรรมชาติ มีฮะนักวิจัยก็ทำ
ดูอะไรจากมันได้ไหมคะอาจารย์
เราดูจากอุจจาระเขาก็รู้ว่าเขากินอะไรแต่ไก่พวกนี้จะย่อยเร็วจะดูยากนิดนึงสังเกตไหมเวลาเขากินเขาไม่ได้กินเพลินอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ต้องมองหน้าด้วยไม่งั้นกินเพลินเดี๋ยวเหยี่ยวมาจับกินเป็นอาหาร
อ๋อ อ๋อ
ต้องระวังตัวตลอดอยู่ในป่าอยู่ในป่านี่เพลินอะไรมากไม่ได้
อ๋อ
กินเพลินอย่างเดียวยาวๆนี่ไม่ได้ต้องกินเสร็จอ่ะยก ส่องกินเสร็จมอง
มองแล้วมีตีปีก
ตีปีกขู่อะไรต่างๆเวลาใครเข้ามา
อ๋อ เออๆนะคะ มันไปแล้วค่ะอาจารย์
เข้าป่าไปแล้ว
เข้าป่าไปแล้ว น้องๆ คะ สัตว์ป่ามันก็คือสัตว์ป่านะคะ ที่อยู่อาศัยของมันก็คือในป่า เห็นมันแบบนี้แล้วนะคะ พี่มี่หูอดมีความสุขไม่ได้ค่ะน้องๆ เห็นมันอาศัยอยู่ในป่า กินอาหารป่า ชีวิตมันมีความสุขมากเลย น้องๆ คิดเหมือนกันใช่ไหมคะว่าสัตว์ป่าเนี่ยมันมีความสุขก็ต่อเมื่อมันอยู่ในป่าเท่านั้น
ใช่ครับ
นี่ค่ะน้องๆ เราเห็นเหมือนเป็นสี
ขาวๆหยดๆ
สีน้ำตก <laughs> ไม่ใช่สีน้ำ ไม่มี ไม่มีใครมาระบายสีตรงนี้ใช่ไหมคะ
เอออ๋อไม่ใช่สีน้ำ
แต่ว่ามันคืออะไรคะอาจารย์
ขี้ของ น่าจะเป็นขี้ของพวกไก่ไก่ฟ้าอาจจะเป็นไก่ฟ้าพญาลอที่มันขี้ทิ้งไว้แถวๆนี้
ขี้ของไก่ อ๋อคืออาจารย์บอกว่าที่มัน
แต่ว่าอาจจะบนข้างบน
อาศัยอยู่ข้างบน
ครับนอนตามกิ่งไม้อ่อนๆต้องนอนกิ่งอ่อนๆนะ
อ้าว
เวลางูมามันจะได้เขย่าเขย่ามันได้ตื่นไง
มีอาหารของมันด้วยที่มันชอบกิน
นี่ลูกไซนี่แถวๆนี้ก็มีนี่ลูกไซ
นี่นี่ นี่ค่ะน้องๆลูกอะไรนะคะ
นี่ลูกไซ
ลูกไทร
ไซฮะที่เราเห็นเมื่อกี้
จะเป็นสีส้มๆอ่ะ
นี่ฮะลูกไซ
ก็คืออาหารของไก่ฟ้าพญาลอ
ครับ
ชอบกินมาก <coughs> เราจึงเห็นขี้มันอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆ
ทั้ง ลูกไทรร่วงเต็มไปหมด
ใช่
ที่อยู่บนต้นก็นกก็มากิน
พี่มี่จะถือเอาไว้ เผื่อเจอแล้วพี่มี่จะให้มันกิน
<laughs> เข้าป่าห้ามให้อาหารสัตว์
สุดยอด อ้าวห้ามให้อาหารสัตว์อีก
ห้ามห้ามห้าม
ตายละ
อย่าเข้าไปป่าอย่าให้อาหารสัตว์นะฮะ
ทำไมคะอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยวให้อาหารเขามากเกินไปเขาอาจจะกินแล้วอ้วน
อ๋อ
วิ่งหนีสัตว์อื่นไม่ไหวอีกก็ไม่ควรอย่าให้อาหารสัตว์เด็ดขาดเลยเข้าไปในป่าเนี่ย
ค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูนกกัน ตั้งกล้องตรงนี้แหละน่าจะดีสุด
ทำไมต้องมาดูตรงนี้อะคะอาจารย์
มันมีไม้ใหญ่มีแหล่งน้ำมีอะไรสภาพแวดล้อมมันเหมาะสมในการที่นกจะมาอยู่
อ๋อ ทำไมเราต้องมาดูนกด้วยคะอาจารย์มันมีประโยชน์อะไรคะเนี่ย
นกมีประโยชน์ธรรมชาติหรือไม่มีเยอะมากนกทุกตัวมีประโยชน์หมดครับนกกินแมลงก็ช่วยคุมแมลงไม่ให้มันมากเกินไป นกกินน้ำหวานดอกไม้ช่วยผสมเกสร นกกินสัตว์ด้วยกันเองอีก
ค่ะ
ก็ช่วยควบคุมไม่ให้สัตว์อื่นหนูอะไรต่างๆมากเกินไปมันกินกันต่อเราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารห่วงโซ่อาหารฟู้ดเชน
อ๋อ ก็คือทำให้ ระบบนิเวศสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
สมดุลยิ่งขึ้นไม่ให้มีอย่างอื่นอย่างใดมากจนเกินไป
มีจุดลักษณะเด่นๆไหมคะว่าเฮ้ยจะดูตรงไหนถึงจะเห็นมันหรือยังไง
ก็ ดูสีกันก่อนนะครับดูหน้าตาถ้าไม่เข้าใจว่านกอะไรก็เปิดตำราคู่มือ ดูว่านี่อยู่กลุ่มไหน
คือมันมีอยู่ทั่วไปทุกต้นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ เดี๋ยวก็เห็นมันบินต้องตาไวๆครับเมื่อกี้นกแซงแซวหางบ่วงบินเป็นหนึ่งตัว
จริงเหรอทำไมหนูมองไม่ทันเลยเนี่ย
ครับ นกแซงแซวมันเร็วแล้วฟังเสียงได้ยินนะฮะลองฟังเสียง
ฟังเสียงหนูได้ยินชัดมากเลยเยอะ
จ๊อกแก๊กกรอกแกรกกรอกแก๊กกรอกแก๊ก
มันจะมีสักกี่สายพันธุ์กันเนี่ยอาจารย์
กรอกแกรกกรอก นกสแกราชมีประมาณเกือบสามร้อยชนิดนะฮะ
โหในป่าแห่งนี้
ในเมือง ครับสามร้อยกว่าชนิดเมืองไทยเกือบพันชนิดพันแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เราเจอเรื่อยๆ
อืม
นะฮะ
โหนี่สามร้อยนี่ที่นี่ก็เกือบจะครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศไทยที่เราเจอที่นี่ได้ ก็เยอะ
น่าสนใจก็คือถ้าอยากจะดูนกก็มาที่นี่ได้เลย
ได้ได้เหมือน
จะมีนกกว่าเกือบครึ่งประเทศให้เราได้ดู
ใช่ใช่
ยอดมากเลยค่ะน้อง
โดยเฉพาะไก่ฟ้าพญาลอ
ที่มีเจอแล้ว
นกประจำชาติไทย